สวัสดีค่ะ Welcome to Erika Channel นะคะ วันนี้ Erika มาแนะนำ5ท่าที่ได้ทั้งท้องบน ท้องล่าง เอวข้าง แล้วก็สะโพกของเรานะคะ ได้ทุกส่วนเลยเนาะ เกี่ยวกับหน้าท้องนะคะ ค่ะ เราจะมาลดหน้าท้องด้วยกันนะคะ เริ่มจาก <laughs> ท่าแรกเลยนะคะ ให้นอนลงกับพื้นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะนำมือประสานไว้ที่ใต้ท้ายทอยนะคะ แล้วก็จะยกตัวขึ้นมาครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ เราจะไม่ยกมาหมดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ท้องบนนั่นเองนะคะ เราจะทำกัน 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะคะ ค่ะ มาทำกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทุกครั้งที่เกร็งนะคะ จะทำให้เราได้หน้าท้องได้มากขึ้นนะคะ 15 โอเค <laughs> ค่ะ ต่อไปท่าที่2นะคะ จะเป็นการนอนกับพื้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะนำมือวางไว้ที่พื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พยายามเอื้อมขึ้นไปแบบนี้ ทำเหมือนกันนะคะ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะคะ ค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ 2 ท่ากับการที่ได้ท้องบนของเรา ต่อไปจะเป็นท้องล่างนะคะ ท้องล่าง ท่านอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะคล้ายๆปั่นจักรยานนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สลับข้างแบบนี้ พยายามเกร็งหน้าท้องให้ได้นะคะ ค่ะ เราจะทำกัน 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าที่ได้เอวข้างนั่นเองนะคะ ค่ะเราจะทำท่าแพลงค์นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะบิดสะโพกนะคะทำแบบนี้ 15 ครั้งเหมือนกันนะคะ ต่อ 1 เซต โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14รอบสุดท้ายค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วท่าสุดท้ายจะเป็นท่าแพลงค้างไว้ประมาณ 30 วินาทีหรือว่าถ้าใครไหวก็ 45 นาทีหรือว่า 1 นาทีเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเริ่มด้วย 30 วินาทีก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ 30 วินาที 1 2 3อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ โอเค ครบแล้วนะคะกับ 30 วินาที เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 ท่า การออกกำลังที่จะทำให้ลดหน้าท้องของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เอว XS นะคะ <laughs> อย่าลืมทำแบบนี้กันทุกวันด้วยนะคะ ก็แต่ละท่านะคะ พยายามทำกัน 15-20 ครั้งต่อ 3 เซตหรือว่า 5 เซตเลยนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปวิดีโอของเอริกาด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>